หญ้าปากควายคืออะไร ต้นหญ้าปากควายมีชื่อสามัญว่า Beach wiregrass Crowfoot grass Egyptian finger grass ต้นหญ้าปากควายมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Dactyloctenium aegyptium L. Will จัดอยู่ในวงศ์หญ้าหรือ POACEAE หรือ GRAMINEAE ต้นหญ้าปากควายมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า หญ้าปากกล้วย หญ้าปากควาย หญ้าปากคอก หญ้าสายน้ำผึ้ง หญ้าตีนตุ๊กแก เป็นต้น ต้นหญ้าปากควายมีถิ่นกำเนิดในประเทศเม็กซิโก จัดเป็นพืชล้มลุกจำพวกหญ้า มีอายุปีเดียว ลำต้นเลื้อยท่อนอนไปตามพื้น แตกลำและรากที่ข้อแล้วตั้งตรง ลำต้นกลมเป็นปล้องกลวง มีความกว้างประมาณ 5 มิลลิเมตร และมีความสูงของต้นประมาณ 15-50 เซนติเมตร ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดและการปักชำกิ่ง เจริญเติบโตได้ดีในสภาพดินชื้นในข้าวไร่โดยจะขึ้นพร้อมข้าว มีเขตการกระจายพันธุ์ในเขตร้อนและเขตอบอุ่นในเอเชีย และถูกนำเข้าไปปลูกในอเมริกาและแอฟริกา ซึ่งในประเทศไทยสามารถพบได้ทั่วทุกภาค โดยสามารถพบได้ตามพื้นที่ที่ถูกรบกวน ตามพื้นที่ที่เปิดโล่ง ตามริมถนนหนทาง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นดินทราย ที่ระดับความสูงประมาณ 50-650 เมตรจากระดับน้ำทะเล ใบต้นหญ้าปากควาย ใบเป็นรูปแถบ มีความยาวประมาณ 9.5 ถึง 32 เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบตัด ส่วนขอบใบมีขนยาว ห่าง ลักษณะของแผ่นใบเกลี้ยง มีกาบใบสั้น หรือยาวกว่า ปล้องมีความยาวประมาณ 3.2 ถึง 5.5 เซนติเมตร เกลี้ยง ขอบเกลี้ยง ส่วนลิ้นใบเป็นเยื่อ มีความยาวประมาณ 1.5 มิลลิเมตร ส่วนปลายมีขน ดอกต้นหญ้าปากควาย ออกดอกเป็นช่อแบบช่อกระจะ ช่อดอกแยกแขนงคล้ายรูปนิ้วมือ ออกที่ปลายกิ่ง มีความยาวประมาณ 4-6 เซนติเมตร และยาวประมาณ 2.2 ถึง 3.8 เซนติเมตร ช่อย่อยมีประมาณ 3-5 ช่อ ยาวประมาณ 2-4 เซนติเมตร แกนช่อเป็นเหลี่ยม ช่อดอกย่อยออกเดี่ยวๆ ติดที่แกนแขนง ช่อดอกด้านเดียวแบบเรียงสลับ ไร้ก้าน รวงหรือกาบ โดยช่อดอกย่อยมีลักษณะเป็นรูปไข่แบบด้านข้าง กว้างประมาณ 2-2.5 มิลลิเมตร และยาวประมาณ 4 มิลลิเมตร กาบช่อย่อยเนื้อมีลักษณะบางคล้ายกระดาษ กาบล่างเป็นรูปใบหอก ยาวประมาณ 2.5 มิลลิเมตร ปลายแหลมมีขนบริเวณสันกลางกาบ เส้นกาบมี 3 เส้น ส่วนกาบบนมีลักษณะเป็นรูปไข่กลับ ยาวประมาณ 3 มิลลิเมตร ปลายเรียวแหลม ลักษณะคล้ายระยาง ยาวประมาณ 1.5 มิลลิเมตร มีขนที่โคนและสันของกลางกาบ ดอกย่อย 3 ดอก ดอกล่างเป็นแบบไม่มีเพศ กาบล่างมีลักษณะเป็นรูปไข่ ยาวประมาณ 3 มิลลิเมตร ปลายเรียวแหลม เนื้อมีลักษณะบางคล้ายกระดาษ มีขนขึ้นบริเวณสันกลางกาบ มีเส้นกาบ 1 เส้น กาบบนมีลักษณะเป็นรูปไข่กลับ ยาวประมาณ 2 มิลลิเมตร ส่วนดอกบนเป็นแบบสมบูรณ์เพศ กาบมีลักษณะเป็นรูปขอบขนาน เนื้อบาง และกาบล่างจะยาวประมาณ 3 มิลลิเมตร ปลายยาวคล้ายหาง มีขนขึ้นบริเวณขอบกาบ มีเส้นกาบ 3 เส้น โดยกาบบนยาวประมาณ 2 มิลลิเมตร ปลายแหลมมีขนขึ้นบริเวณเส้นกลางกาบ และขอบกาบมีเส้นกาบ 1 เส้น ส่วนดอกย่อยที่ 3 จะอยู่ด้านบน เป็นแบบไม่มีเพศ กาบเนื้อบาง กาบล่างมีลักษณะเป็นรูปใบหอก ยาวประมาณ 2.3 มิลลิเมตร ปลายเรียวแหลมมีขนขึ้นบริเวณเส้นกลางกาบ มีเส้นกาบ 3 เส้น กาบบนมีลักษณะเป็นรูปขอบขนานยาวประมาณ 1.2 มิลลิเมตร ปลายแหลมและเกลี้ยงมีเส้นกาบ 1 เส้น ผลต้นหญ้าปากควาย ผลขนาดเล็กมีลักษณะคล้ายรูปไตหรือกลม มีสีน้ำตาล ยาวประมาณ 1.1 ถึง 1.2 มิลลิเมตร ผิวเป็นคลื่นสีน้ำตาลเข้ม ในผลหนึ่งๆจะมีเมล็ดอยู่เป็นจำนวนมาก โดยจะออกดอกและติดผลในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม แต่บ้างก็ว่าสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี สำหรับวิธีการกำจัดต้นหญ้าปากควายสามารถทำได้ 2 วิธี คือการถากถอนตัดให้สั้น เพื่อไม่ให้ออกดอกหรือขุดทิ้ง ส่วนอีกวิธีคือการใช้สารเคมีในการกำจัด ประโยชน์และสรรพคุณของต้นหญ้าปากควาย 1. ทั้งต้นนำมาต้มกับน้ำดื่มช่วยทำให้เจริญธาตุไฟ 2. ทั้งต้นใช้ต้มกับน้ำดื่มช่วยดับพิษร้อนในร่างกาย 3. ทั้งต้นใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาดับพิษกาฬ แก้ไข้หวัดทุกชนิด แก้พิษไข้ แก้ไข้ตรีโทษ และไข้หิวทุกชนิด 4. ทั้งต้นใช้ช่วยในการย่อยอาหาร 5. ทั้งต้นใช้เป็นยาขับปัสสาวะ 6. ทั้งต้นมีสรรพคุณทางยาเป็นยาแก้พิษฝี 7. ทั้งต้นนำมาตำผสมกับเหล้าใช้พอกหรือทาแก้อาการปวดบวม และอาการอักเสบ 8. นอกจากจะใช้เป็นสมุนไพรแล้ว ยังใช้เป็นอาหารสัตว์สำหรับโค กระบือ โดยเฉพาะหมาได้ด้วย จะตัดมาให้กินหรือปล่อยให้สัตว์ไปแทะเล็มก็ได้ 9. คุณค่าทางโภชนาการของหญ้าปากควาย ที่มีอายุราว 45 วัน ประกอบไปด้วย โปรตีน 7.4 ถึง 8.6% ธาตุแคลเซียม 0.5 ถึง 0.53% ธาตุโพแทสเซียม 1.41 ถึง 1.6% ADF 27.6 ถึง 42.2% NDF 55.1 ถึง 75.6% DMD 55.2 ถึง 59.1% ลิกนิน 4.2% ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เม็ดไทย หากข้อมูลหรือการพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย